สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูป Jeff the Killer หรือว่า Jeff นักฆ่ากันค่ะ อันดับแรกนะคะ วาดโครงหน้าให้เขาก่อนเลย ส่วนคาง เสร็จแล้วมาวาดทรงผมของเขานะคะ ผมของเขาจะยาวเลยค่ะ วาดเส้นผมไล่ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถัดมาด้านบนหัวนะคะ จะเป็นฮู้ดหมวกคลุมอยู่ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นมีดอันยาวนะคะ เพราะเขากำลังถือมีดอยู่ คราวนี้มาเติมรายละเอียดให้ผมของเขากันต่อเลยค่ะ ผมเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่เสื้อเลยค่ะ เสื้อของเขาก็จะต่อกับฮู้ดที่คลุมหัวอยู่นะคะ วาดด้ามจับให้มีดของเขาหน่อยนึงค่ะ ต่อมามาเติมรายละเอียดต่างๆกันค่ะ มาวาดหน้าตาให้เขากันเลยค่ะ โดยตาของเขานะคะจะเป็นวงกลมดวงใหญ่น่ากลัวเลยค่ะ ด้านในก็จะมีวงเล็กอีก2วงนะคะ ถัดมาวาดจมูกด้านล่างให้เขากันค่ะ ปากของเขานะคะจะเป็นปากที่ยิ้มอยู่ยิ้มกว้างมากสุดๆเลยค่ะ และจะเห็นฟันในปากเขาเกือบครบเลยค่ะ ด้านล่างจะมีริมฝีปากของเขาด้วยนะคะ ส่วนด้านบนไม่ต้องมีค่ะ เสร็จแล้วมาเติมรายละเอียดตรงคอของเขากันนิดนึง ตรงเบ้าตาของเขาเราจะวาดเป็นวงกลมสีดำวงใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะเบ้าตาของเขานั้นลึกและโบมากเลย สุดท้ายมาขีดเส้นตัดให้ใบมีดนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงสีกันเลยค่ะ วาดเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ โหดและน่ากลัวไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เพราะเราจะมีวิดีโอวาดรูปใหม่ๆมาให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ